สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ นี่ครับไม้ผมมือนี้ นี่ ไม้ตั๋นอรรถพลวันนี้ครับ ต้น ประดูครับต้นประดู ต้นประดูฝั่งนี้ขยุงฝั่งนี้ สองกษัตริย์ อากาศกำลังอาบน้ำเลยครับ อันนี้คือห้องน้ำฝั่งนั้นเป็นห้องอาบน้ำที่เขาเฮ็ดไว้อันนี้เป็นห้องน้ำ
ก็ดีแท้
สะอาดเลยครับสะอาดสะอาด ตอนนี้สะอาดอยู่ครับ น้ำ อาบได้ครับทั้งสุขาได้โอ้โห คือไหลแห้งแท้
แต่ว่าอาบบ่ได้ดอกก็สิเย็นปานนี้
เฮ้ยนี่แหละกำลังเย็นดีผมมักได้อากาศดีอาบน้ำมันซื่นดีครับ
ต้องน้องก็ได้ซักผ้า
<laughs> โอ้เป็นหนองไงเดี๋ยวเขาจะไปเบิงคลิปต่อไป เดี๋ยวเขามาเบิงกัน สองพระเอกหนุ่มมาถึงแล้วครับ พี่ต้นวิมลชัยและพี่นนท์ครับ พี่ต้นสวัสดีครับ ว่าหันภาพบรรยากาศ พูดไปวัดนั่นลงวัด สวัสดีครับ
โอ้
ตอนแรกว่าภาพบรรยากาศใช่เขาวัด
เขาวัด
วัดที่เขามาบ้านแรกที่เขา
โอ้ไปเขาวัดอันนั้นก็แม่นอันนั้นคืออันนั้นคืออยู่ เพราะมันมีธงมาแต่ทางเขาบ่เด่นบ่
แม่นก็วัดแต่บ้านนั่นก็ว่าคือเงียบแท้ว่ะ
มื้อนี้
ฮะ
ปลาลูกโป่ง ไก่จัดได้มื้อนี้
อีกแล้วบ่ ก็สิไปคือเก่าละ หาแนวเล่นไป
เสียนปลาลูกโป่งเป็น อ๋อผู้ท้องเสียนผู้ของเสีย มือสมัครเล่น
เป็นหยัง
มึงเอข่อยคือ ดูดีหยาได้บ่
ฮะ มองน้ำแอร์ลงบ่พี่
เพราะว่าแอร์มัน หยามันขึ้น
มื้อนี้ หน้างานดีครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหน้างาน อุ้ยแอดมินเบนซ์นะครับพี่เบนซ์มาถึงแล้ว <coughs> เดี๋ยวไปถ่ายคลิปจะคลิปหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมานอนพักผ่อน บรรยากาศ พี่น้องไม่ต้องถ่ายคลิปต่อไปดอก ผมโมพี่น้องอยากเบิ่งแล้ว <laughs> ไปเบิ่ง หน้างานเลยพี่น้องมื้อนี้มีรถแห่ครับรถแห่ทีมงาน สาวน้อยเพชรแพงเฮาหน่วย2ครับลำแพนเต้ยเสดิร์ดครับ บ้านบางนี่เขาเจ้าเคยปลูกหญ้าด้วยนี่ นี่ หญ้าจิมมี่ หญ้าจิมมี่พี่น้อง หญ้านี่งัวกินดีเลยแต่ว่าข้อเสียของมันคือเกี่ยวเลยเวลาเกี่ยวไปตัดไปมันขึ้นซ่า แต่เวลาขันหนาฮ้อนมันสิเป็นตองที พี่เบนซ์สวัสดีครับสวัสดีแอดมินครับ มาฮอดนะครับ สักพักแล้ว มากับพ่อกานต์ชัย พาพ่อกานต์ชัยขับรถมาครับ ห้องน้ำของสุขากลางอยู่ทั้งผุนนะครับเด้อ
ที่ทำธุรกิจประการใด
130 บาทครับบัตรหน้างานวันนี้
ถ้าเป็น ร้อยล้านพันล้านให้เข้ามากับคุณมานะของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็
พาพี่น้องน้องวันนี้ไหม มีศาลากลางน้ำผมโอ้คุณพระประธานตั้งอยู่กลางน้ำ
ขออวยพรนะครับโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอุโบสถของเรานะครับที่พระประธานประดิษฐานแห่งนี้
พุ่นน่ะ โอ้
แล้วว่าจะเป็นหลวงพ่อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ท่านก็ได้สร้าง
ไปเฮ็ดดีแท้
ตรงนี้ให้เกิดขึ้นตั้งแต่ที่พักสงฆ์
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จนมาเป็นวัดได้นะ
โอ้หน้าปกเลยหน้าปกแล้วพี่น้องพุ่นที่จำหน่ายบัตรนะครับอันนี้คือทางหน้างานนะครับเด้อ
เป็น บุญญาบารมีของหลวงพ่อหาของเรานะครับ
บริเวณด้านหน้างานนะครับ
แห่งนี้
น้อง
นามศักดิ์สิทธิ์ท่านเจริญเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เราลูกหลานก็
พุ่นเนาะ กวางใหญ่ไพศาล
ถึงว่าท่านจะ มรณภาพไปแล้ว ศิษยานุศิษย์ก็ยังมีตามมานะครับโดยเฉพาะคุณมานะของเรานะครับเป็นศิษย์เอกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมานะจงเจริญ
เป็นงานผ้าป่าครับมื้อนี้ครับงานผ้าป่า เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง
รุ่งเรืองนะครับในกิจการของท่านนะครับทำมาไหนก็ให้เงินมาเป็น
อิหยังเกาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆงาน
ร้อยล้านพันล้านนะครับโดยเฉพาะศิษย์เอกของคุณมานะของเรานะครับวันนี้ก็ ทางประธานใหญ่ของเราก็
ทั้งพุ่นที่จอดรถครับ
ที่หมอลำ ท่านไปเห็นความสำคัญมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรของเรา
จอดรถฝั่งพุ่นครับ ที่จอดรถ อันนี้เป็นกองอำนวยการ
นะครับถ้าตรงไหน คุณมานะของเราว่าไม่เรียบร้อย อาจจะไม่ สมบูรณ์แบบในการจัดงานในเย็นนี้ก็ ช่วย
อ่างเก็บน้ำผมยังไม่เป็นอ่างเก็บน้ำ
ถามนะครับแล้วก็จัดให้ถูกต้องนะครับให้เสร็จภายในวันนี้เลยนะครับให้เสร็จเลย
ในกองอำนวยการ
บุคลากรของเราที่รับผิดชอบตรงนี้ก็
ร้านค้าก็เริ่มมาตั้งแล้วครับ
ช่วยตรวจตราดูแลด้วยนะครับช่วยตรวจตราดูแลด้วยนะครับ
มีป่าโป่งครับพี่น้อง สองร้าน น่าจะเป็นร้านเดียวกัน
ครับก็คงจะประมาณ ท่านที่ไปร่วมบริจาคของพระป่ากองกลางนะครับก็คงจะประมาณไม่เกิน3
ยิงปืน
โมงเป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้รถแห่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ มาจอดรอที่กองอเนกการนะครับ บริจาคพระป่าส่วนกลางนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยบ้านขวาของเรานี่หาเงินหาง่ายนะครับเพราะว่าช่วงฤดูกาลนี้
พระ พลา ชลารามนะครับบ้านขวาว
จัดงานก็ถูกต้องนะครับช่วง เกษตรกรของเรานะครับชาวบ้านของเราก็ขายข้าวขายน้ำซับปลานะครับได้เงินได้ทองนะครับ
นะครับบรรยากาศ
ก็เป็นเหมาะสมที่สุดนะครับ มันเป็นบุญญาบารมีของหลวงพ่อหาของเรานะครับ
เอาพี่น้องครับ
จัดงานนั้นถูกต้องตามฤดูกาลที่ ชาวบ้านของเรามีเงินนะครับมีเงินข้าวปลาอาหารต่างๆก็
มีอยู่นี่มีอาสมของ
ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตากข้าวนะครับ
พ่อสวงนำครับ โอ้สาไปกราบกันนะ
ที่แรกคณะกรรมการจัดงานก็
ผมเป็นลูกพ่อสวงครับ
ใจจดใจจ่อดูว่า
ได้มีโอกาสมากราบแล้ว
เกษตรกรชาวนาของเราจะตากข้าวเสร็จก่อนหมอลำหรือเปล่าจริงๆก็
ขออนุญาตนะครับเด้อ
บรรยากาศก็ให้นะครับตากข้าวอะไรเสร็จก่อนหมดนะครับ
ขออนุญาตครับ โอ้ยขออนุญาตกราบพ่อสวงก่อน
มีเงินมีทองด้วยจะมาร่วมทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นก็
เทวดาเดินดิน
ต้องขอบคุณนะครับฝนฟ้าอากาศนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ชาวนาของเรานะครับได้ตากข้าวตาก ขายข้าวในราคาแล้วก็ตากข้าวไว้เก็บยุ้งฉางนะครับเป็นที่เรียบร้อยก่อนงานนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ บรรยากาศที่อำนวยให้นะครับบ้านขวาวของเราโอ้ งานใหญ่ระดับนี้นะครับก็ถือว่าบ้านขอจัดงานดีงานเล็กเราไม่งานใหญ่เราทำนะครับระดับอำเภอระดับจังหวัด
โอเคพี่น้องครับ ผมในหนังลูก
บางจังหวัดก็อาจจะแพ้
พ่อสวงครับ
บ้านเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
มี
ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
ตรงมีกาน้ำมีอันนี้ด้วยครับพี่น้อง
เพราะว่าทัศนียภาพนะครับ
มีวาวจุฬานะครับเทวดาเดินดินนะครับ
ด้านทิศใต้ โอ้ยสวยงามมากเลยเป็นน้ำเป็นท่าศาลากลางน้ำของเราก็โอ้สะดวกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ปีนี้
โอเคพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องวัดบ้านขวาวเด้อครับเด้อ
ก็คุณมานะได้บอกไว้ว่า
ตำบลทุ่งกุลาครับ
ถ้าประสบความสำเร็จนะครับปีหน้า
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องสำหรับคืนนี้
จะจ้างหมอลำดังที่สุดในประเทศไทยไหมชมฟรีนะครับ
คุณนะ สำหรับคลิปนี้ไว้สมิสกรครับ
อันนี้ก็ ดีใจกับคุณมานะด้วยนะครับคน
เบิ่งบรรยากาศนะครับเบิ่งบรรยากาศ
ที่
หน้างานเฮามื้อนี้ครับว่าเป็นจังใด
นอนเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเรานะครับเป็นศิษย์เอกจริงๆนะครับ
นะครับ
ที่
บ้านขวาว
หลวงพ่อของเรานะครับ
วัดพลับพลาชลารามนะครับ
ได้ ให้ศิษย์เอกมาแจ้งเกิดนะครับก็คือคุณมานะเดชบุญงามของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็บิดามารดาของท่านก็คือ
นี่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเยือน